สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมได้นำพระผงสุพรรณ ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเอามาให้เพื่อน ได้ ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ ในยุคปีพ.ศ. 2500 พระเครื่องเมืองสุพรรณจะโด่งดังหลายพิมพ์นะครับเช่นพระชุดกิมตึงนะครับประกอบไปด้วย พระสี่กร พระมอนแปง พระปกชุมพล พระประคำรอบ พระมเหสวน พระลีลากำแพงศอก จนถึงพระผงสุพรรณ แต่พระผงสุพรรณ องค์ที่ ผมได้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมและศึกษากันนี้นะครับ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดิน เผานะครับ ที่เป็นศิลปะของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ซึ่งได้รับ อิทธิพลจาก พระพิมพ์เหล่านี้นะครับซึ่งเป็นพระพิมพ์โบราณเก่า เป็นพระกุนะครับ ที่มีอิทธิพลทำให้เป็น ประดิษฐ์ พระพิมพ์ใหม่ๆเนื่องจาก ต้องทำตามกระแสนิยมของคนที่ชื่นชอบในพิมพ์พระแบบเก่า พระผงสุพรรณในยุค นั้นนอกจากพุทธคุณดี คุ้มตัวแล้วยังสามารถแก้โรคระบาดในวัวควายได้อีกด้วย ในยุคนั้น วัวและควายเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสำคัญมากเพราะใช้แรงงานในการทำนาปลูกข้าวเมื่อเกิดโรคห่าสัตว์ มีผู้นำพระผงสุพรรณ ตำผสมน้ำให้สัตว์ดื่มแล้วหายพระพิมพ์นี้จึงมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม หลวงพ่อกวยท่านจึงได้สร้างพระผงสุพรรณพิมพ์นี้ขึ้นมาด้วย ซึ่งในยุคแรกๆนะครับหลวงพ่อกวยท่านจะปลุกเสก ตามฤกษ์มงคลก่อน แล้วจึงปลุกเสกด้วยฤกษ์โจร ฤกษ์ บุญพญามาร แปลว่าวัตถุมงคลของท่านคนดีก็ใช้ได้นะครับ โจรก็ใช้ได้โอ้ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ท่านมีวิธีปลุกเสกที่ลึกซึ้งมากนะครับปลุกเสก ตอนเช้าสายบ่ายเย็นหัวค่ำเที่ยงคืนก่อนสว่าง นะครับท่านจะปลุกเสก ทุกวันเพื่อป้องกันคนชะตาขาด นะครับคนชะตาขาดที่ว่าถึงฆาตเอาไปใช้นะครับ ก็คือวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ วันไหน อ่อนยิ่งต้องปลุกเสกให้มาก หลวงพ่อกวยนะครับก็เป็นยอดพระเกจิอาจารย์ใน ยุคกึ่งพุทธกาล ก็ท่านก็มีปฏิปทาและจริยา วัดที่งดงาม สำเร็จ ญาณชั้นสูงมีพลังจิตกล้าแข็ง แม้แต่หลวงปู่โต๊ะท่านก็ยังชื่นชม ในพลังจิตของ หลวงพ่อกวยนะครับ ใน ครั้งที่เคย ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลด้วยกันหลายครั้ง ท่านยังมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นและทำการ ปลุกเสก เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่มีศรัทธาหลวงพ่อกวยว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุ มงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผลและ หวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน นี่แหละครับ ถ้าเราดูนะครับก็เป็นพระ เนื้อดินเผานะครับ คือพอ กดพิมพ์เสร็จปุ๊บ นะครับก็ไปเผานะครับ สีสันขององค์พระเนี่ยจะมีความ แตกต่าง กันบ้างนะครับเนื่องจากการใช้ ไฟในการเผาเนี่ย ในอุณหภูมิที่ แตกต่างกันนะครับเราก็มาดูที่พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับด้านหลังเนี่ย จะเรียบตึง นะครับ ใช้วัตถุที่เรียบในการกดด้านหลังนะครับด้านหลังพิมพ์ด้านหน้านะครับองค์พระนี้ติด เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยครับด้านหลังเห็นไหมครับจะ ผิวเรียบตึงนะครับ แล้วก็มีลักษณะของ เขม่าของ ฟืน ที่มาติดก็ยังมีให้เห็นนะครับ เนี่ยครับ หลวงพ่อกวยนะครับท่านก็ได้สร้างพระมาก่อนปี 2500 ก็มีจำนวนมากมายหลายพิมพ์จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับวาระสุดท้ายของ หลวงพ่อกวยสามารถสรุปได้จาก การสังเกตลักษณะ เฉพาะมาประกอบการพิจารณา ได้และก็จัดหมวดหมู่อย่างชัดเจนก็ แบ่งตามลักษณะของ เนื้อพระเครื่องที่ หลวงพ่อกวย ผสม ได้9ลักษณะ 1เลยนะครับ พระเนื้อผงล้วน 2. พระเนื้อผงผสมดิน เนื้อแก่ผง 3. พระเนื้อดินผสมผงเนื้อแก่ดิน 4. พระเนื้อผงผสม น้ำมัน 5. พระเนื้อดิน ก็องค์ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ 6. พระเนื้อแร่ 7. พระเนื้อตะกั่วหล่อ 8. พระเนื้อประหลอด 9. พระเนื้อผงผสมน้ำมัน แก่ปูน แบบพระสมเด็จ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ ลักษณะของพิมพ์พระ นะครับ ตามหลักมาตรฐานที่ พบทั้งหมด ก็มีดังนี้นะครับ1เลยนะครับ แกะพิมพ์พระขึ้นเป็นเฉพาะพิเศษอย่างองค์นี้นะครับ คือเป็นพิมพ์เฉพาะของท่านเลยนะครับ ไม่มีพิมพ์นี้ที่ให้เห็นมาก่อนนะครับ เป็นพิมพ์ของท่านโดยเฉพาะเลยนะครับ 2. ถอดพิมพ์พระเครื่องต่างๆนะครับก็ถอดจากพระกุนะครับพระเก่าพระโบราณนะครับถอดพิมพ์จากพระ ที่เจอนะครับ 3. ถอดพิมพ์พระเครื่องของท่านเอง ก็คือในกรณี พระเครื่องนั้น หมดและไม่มีบล็อกพิมพ์แล้ว ครับก็ พูดถึงผู้สนับสนุน รายการ หน่อยนะครับ ร้าน PM Key and Time Service นะครับก็บริการ เรื่องของการทำกุญแจรีโมทรถยนต์นะครับ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ถ้าท่านลูกค้านะครับที่มีกุญแจ รีโมทรถยนต์เพียง ดอกเดียวนะครับก็มีความเสี่ยงมากนะครับควรที่จะ ทำเพิ่มขึ้นมาอีกดอกหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามีชุดเดียวเนี่ย แล้วมันเกิดหายขึ้นมานะครับถ้าหายในเมืองเนี่ยเราก็เรียกช่าง นะครับมาทำการเปิดรถ แล้วก็ ทำกุญแจเพิ่มนะครับก็ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ2เท่าจากการทำกุญแจรีโมทปกตินะครับ กุญแจรีโมทของ รถยนต์เนี่ยนะครับ แต่ละ ยี่ห้อเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ รถญี่ปุ่นก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับรถยุโรป เบนซ์ BM Audi ก็อีกราคาหนึ่งนะครับถ้าท่านมีชุดเดียวเนี่ยผมคิดว่าควรจะทำเพิ่มนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ